สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ไม่ยังมาตาปิมังวะปฏิยัมปนิปาลันติ อัญญาวุธิกาเลเตเตเตโนเตนะมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสีสัสดีข้าก็จืนทานมาสิ่งตัวกานา
ฮัลโหลต่อเช้านุกไปได้ปะ ต่อเช้าไหนว่าเป็นไหนก็มา
ลูกน้อยก็เรียนอ่าน ก็เรียนตรัสทางคาถาศัตรูยามีมาจงวินาศวิไลสาย สีสีจำเริญสุขสารปะทุงไงเอือดง่ายลาบมาอยาขาดสายสารปะชัยสิทธิเมมือกาทั้งสิบนิ้วสดวางคิวบ่ได้ นะโม พุทธาเยกายโยวายพระศรีอริ ข้าวายพระอริยสงฆ์ผู้จำนงองค์นฤพานคุณครูและอาจารย์ผู้ทรงญาณอันปรากฏ ท่านได้สั่งสอนข้าตามธรรมาตถาคตสอนข้าได้เรื่องยศข้าไม่ได้ลืมคุณครูข้าวตอกดอกไม้ข้าแต่งไว้มีลายมูธูปเทียนและมากรูบูชาครูมาเรียงรายข้าวเหนียวและข้าวเจ้าทั้งมากเปล่ามากเลือลายไปง้อมนำมันลายอีกมันจันนั้นมากมีทุกสิ่งแต่งพร้อมทรัพย์เครื่องสำรับและบายสีไหว้ครูผู้อารีทานได้สอนตัวข้ามา นะโมนมัสการครูอาจารย์อุปชา ทั้งอนุกรรมวาจาโยวันทาเนื้อเกสี คุณครูข้าไหว้แล้วยังคุณแก้วผู้ใจดีมารดาผู้โจมสีได้เกิดกล่าวข้าพเจ้ามาเมื่อลูกอยู่ในกันสิบเดือนนั้นเต็มอัตราพระแม่ทนเศษสาเวทนามาเลือใจ ยามลูกจากกันแล้วข้าก็แป้วคือปืนไฟ กิ่งก้าและพริกไทยทานแตงวายมากนักหน้าน้ำร้อนและก้อนสาวมันดาลาวไปเอามาจับแข่งและจับขาประกบหน้าประกบหลัง เอ็นใหญ่แม่เกลือนทั้งห้าร้อยเอ็นน้อยแม่เกลือนทั้งห้าพันพระมารดากาได้ยาก ทุนวิบากทนกำลังเจ็บปวดเพียงจีวันเงือไก่ข้าวอกตัวตุน ยายหมอก้าวแปรพันก้าวนวดฟันกันสับสนเจ็บปวดเพียงไหวจนเมื่อลูกตนจากกันมาพลิกกิ่งและเพชรร้อนกินยากรอนและยาทาก่อนสาวประกอบนาลังมารดานั่งปิ้งไฟยามลูกจากกันแล้วจมลูกแก้วถนอมใจหมดแมงไม่ง่ายไตตั้งเลือดไรไม่ง่ายผ่านอาบน้ำตบเสียนกล่าวมารดาลาวปนอาหารกินนมจมทุกวันวานปลูกเปป้าใจ นอน ลูกตื่นสะอื้นรำกินข้าวน้ำหมดไว้ก่อนเจ็บกายได้อาทรพระมารดอนได้ร้อนใจเลี้ยงลูกกว่าจะใหญ่กล้าความตุงแม่กาจะงานใน ฝ่าดินสิ้นปบใจมาจูจังได้หรือนา คุณมารดาข้าไว้แล้วกาโกเปวกราบวันทาไว้คุณพระบิดาเลี้ยงลูกมาได้รอดตัวคุณทานตั้งสองไทยข้ายกไหวเนื้อกล้าวัวข้าพเจ้าได้รอดตัวเพราะทานเลี้ยงทานรักษา เดชาศิลาคุณข้าพองพูนเรียนธรรมาคุณครูคุณบิดาเปลวิชาอุ้งมอจิต สิบนิ้วข้าไหว้ลาวพระอรหันต์เจ้าทั้งสิบทิศเทวาตัวอกนิดมาปกปิดคุมโพยภัยคุณบุรพาพระปัตุมุนอันเรื่องรุนฤทธิไกรเรวัตโทผู้เป็นใหญ่ยุวคเนอุนติสา ทักษิณกันสโพพระเจ้าอยู่บอกกลางคลาวระดีอรังันทาพระสุมังกโรอยู่บริบาล ฝ่ายอุนพระจิมเมพุทธสิเกผู้ทรงญาณพายับตั้งกองงานพระสุเมธังตั้งกองกัน อุดรสกยราชมีอำนาจฤทธากยันอีสานพระอรหันต์พระติปังสารนังกร ปัทวีสีสะเพชรองค์สมเด็จปุกปูสันทนอากาศมีจีวรพระสารนังกรอันเจิดใจ เจ้ากูสิบทิศาเรื่องฤทธาคุมอันตรายดีจากากราบไหว้ยกคุณไหว้เนื้อเกสี แทนคุณพระบิดาคุณป้านาคุณจนนี้กันป่วยไปยามามีศัตรูรายยามาพานเอาคุณเป็นเพดานเป็นประธานล้อมตัวกูกันป่วยไปกันศัตรูนี่ไปไกลกูได้รอยโยดโอมใจมาใจกันจันไรได้แสนโกดนี่ไปไกลเสียรอยโยดตั้งปีปูดโปดนำตุน เบิกเนนเบิกบาดาลทำสะพานปูนถนนกุดบ่อโลกพระทศพลฮักพนมธรรมนำปีเดิน พุทธาจำลาซากโลกพระลักและพระยืนเลื่อนรายวายไม่ยืนเบิกจองทางตั้งมักกา พระครูไอ้กูสลักนั่งพระครูไอ้กูตั้งต่อเป็นจาต่อลงและโกตาโจดยดเมนเอ็นไงตรง เดชาครูอาจารย์เป็นประธานช่วยบำรุงดิดแรงแข้งมันคงมาล้อมกล่าวเฝ้ารักษาสารพทุงสารพโรคสารพโรคยามีมาก็คุณปรบก้าวกาเป็นกำแพงแข้งกาตึงจันไรยามาไกลอันความกายยามาถึงเอาคุณเป็นตีพึงเป็นกรอเพชรเจ็ดจันทราโอมใจมาใจสารพใจสัพพพุทธาธัมมังพระสังฆาสิทธิยาสวะโอม เวทพุทธเวทพุทธ
ต้นหนังเลี้ยง